ไทยเธียเตอร์มิถุนายนนี้ พบเรื่องจริงสะท้อนสังคมและเรื่องของคนที่สร้างแรงบันดาลใจ 7 มิถุนายน ตีแผ่คดีสุดอื้อฉาวแห่งอเมริกา เหยื่ออาชญากร แม่ชี มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นไร คนตายเดินดิน 14 มิถุนายน ภาพยนตร์บีบคั้นหัวใจของชีวิตครอบครัวที่ไปไม่ถึงฝัน สร้างจากนิยายขายดีของคิมเอ็ดเวิร์ด สายใยรักในความทรงจำ 21 มิถุนายน ภาพยนตร์อิสระยอดเยี่ยมจากอังกฤษ กับภารกิจลับบนดวงจันทร์ที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำซ่อนเร้น ฝ่าวิกฤตโลกพระจันทร์ 28 มิถุนายน ปรากฏการณ์ครั้งใหญ่แห่งโลกการสื่อสารที่เปลี่ยนเด็กหนุ่มธรรมดาให้กลายเป็นอภิมหาเศรษฐี The Social Network อย่าพลาดในไทยเธียเตอร์ ภาพยนตร์ดีที่คุณวางใจ ทุกคืนวันเสาร์เวลา 22:05 น.ทาง ThaiPBS